ถ้าเกิดว่าจะให้เช็คให้เนี่ยเช็คฟรี
สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับลูกค้านะคะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วมันเสียเยอะก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตไปอันนี้เป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ
จะให้เช็คก่อนไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน
เขียนใบเช็คเครื่องพอ
หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ
อันนี้นานไหมอ่ะ
ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด
เช็คเสร็จตอนเย็นครับ
เช็ค
ถ้าซ่อมเสร็จพรุ่งนี้
อืมถ้าซ่อมเสร็จพรุ่งนี้
ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงโทรมาแจ้ง
เช็คก่อนครับเช็คก่อนดีกว่าเดี๋ยวจบ
ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ใบรับซ่อมก็ เขียนเบอร์ที่ติดต่อได้กับรหัสหน้าจอตรงสีน้ำเงินครับ
ตัวจอจะมีจุดสีขาวตัวนี้เป็นมาอยู่แล้วนะคะ
เบอร์
สัญญาณซิมสัญญาณไวไฟขึ้นตัวนี้ตู้ชาร์จชาร์จเข้า
ใช่ครับเบอร์ที่ติดต่อได้
หนึ่งจุดสามศูนย์ นะคะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็รหัสล็อกหน้าจอครับแค่นั้นก่อนครับ
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
แล้วก็รอใบรับซ่อมครับ
ตัวนี้ปุ่มโฮมกดไม่ได้นะ
เอ่อบริเวณนี้คิดว่าคิดว่าไม่น่าจะเสียอะไรมากนะครับแต่ถ้าด้านบนน่ะน่าจะเสียเยอะ
ปุ่มลดเสีย งปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ
อันนี้ด้านล่างมันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญ
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
ตัวนี้ปุ่มสั่นไม่ทำงานนะ
ถ้าเกิดซ่อมแพงเขาก็จะไม่ไม่ซ่อมไงพี่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ข้อมูลในเนี้ยเราสามารถเออเอาออกมาได้ไหม
ครับ ต้องดูก่อนว่าติดไหมถ้าติดไหมดึงได้ถ้าติดเอ่อเอาใหม่ถ้าเครื่องติดดึงได้
และหน้าจออะคะ
หน้าจอก็ใช้จอของทางร้านแล้วก็ดึงข้อมูลอย่างเดียว
ตัวนี้ปุ่มโฮมกดไม่ได้แต่ว่ายังสแกนนิ้วได้อยู่
พอดึงเสร็จปุ๊บก็คืนจอ
อ๋อก็คือว่าไม่ต้องนะนี่
นะคะ
ไม่ต้องซ่อมก็ได้ดึงข้อมูลอย่างเดียวก็ได้
อืมโอเคอย่างนี้เสียกี่บาทคะถ้าเกิดว่า
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท
ดึงข้อมูลใช่
ตัวเครื่องใช้งานเกินหนึ่งปีหรือยังคะ
สแกนนิ้วได้นะคะ
เออน่าจะเกิน
ต่อไปเราจะมาเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
ทำตกแล้วรถเหยียบเนี่ยค่ะเป็นได้กี่วันแล้ว
น่าจะสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์ได้
ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ
ประมาณนั้น
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
อันนี้จอนี่จอจอแท้
ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ใช่จอแท้ครับ จอแท้มีที่ศูนย์ Apple ที่เดียว
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
และไม่และสีมันน่ะ
ครับสีมันเป็น
ตรงสีไม่แตก
อืม
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
บางบางคนเขาซ่อมมาคือหน้าจอแบบมันเหลืองมันอะไรอย่างนั้นน่ะ
สีไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับที่ร้านจะใช้จอเกรดดีที่สุดนะครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
อืม
ใกล้เคียง
ชาร์จเชิร์ชอะไร
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
ดีใช่ไหม
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
มีทำคลิปวิดีโอไว้อะครับตอนนี้มีพกโทรศัพท์ มาบ้างไหมครับ
ฮัลโหล เช็คเช็ค
อ่าเดี๋ยวเปิดคลิปวิดีโอให้ดู
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ
ที่ร้านจะทำคลิปวิดีโอทุกเครื่องไว้ ดูคลิปวิดีโอเลยจะได้รู้ว่าสีเป็นยังไง
แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คบันทึกเสียงนะคะ
วันนั้นมาร้านแต่ก็ search ใน
ร้านปิดวันพุธครับ
เฟซอยู่
ครับร้านปิดวันพุธวันเดียว
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
วันพุธวันเดียว
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คลำโพงบน ลำโพงล่าง แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ
มาวันพุธใช่ไหมครับที่ว่าร้านปิด
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English, please press nine.
body นี่คือ ก็เป็นสีนี้เลยใช่ไหม
ลำโพงบนได้ยิน
เลือกสีได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดู
เซ็นเซอร์ทำงาน
ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์กด
อยากเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ
ลำโพงล่างใช้งานได้นะ
สอง ยกเลิก
แต่ถ้า
คะ
สีเดิมมันมีไหมเอ่ย
มีครับมี
ต่อไปเราจะมาเช็คสุขภาพแบตนะคะ
เผื่ออยากเปลี่ยนสี
ตัวนี้สุขภาพแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอเค เรื่องสีจอเดี๋ยวไปดูใน Facebook เลยนะครับ ผมส่งวิดีโอให้แล้ว
โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ